วันนี้พาไปดูฮูปแต้มที่สิมร้อยปี ไปเยือนแหล่งเกลือบ่อกฐิน แหล่งเกลือสินเธาว์โบราณที่ว่ากันว่าต้มกันมาตั้งแต่ปูแต่ปู ไปฟังสองสาวนาเกลือเล่าตำนานบ่อกฐินและฝึกขายเกลือออกสื่อ เอาเกลือมาพอกกับปลาแล้วก็เผากินหน้าเตาไปเลยมันต้องอร่อยแน่นอน ทั้งหมดนี้ใน foodie อีสานเด้อพี่น้อง ณตำบลหัวหนอง แหล่งท่องเที่ยวของอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น ที่นี่มีฮูปแต้มร้อยปีของวัดสนวนวารีพัฒนาราม สิมญวณอายุร้อยปี ที่มีพญานาคฟันตัดแสดงว่าเป็นพญานาคกินพืช คุณผู้ชม ใครที่ชอบงานศิลปะห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ภายในจะมีฮูปแต้มเรื่องพระเวสสันดร สามร้อยหกสิบ องศาเลย นี่รูปเจ้าชูชกกินจุจนท้องแตกตาย ส่วนด้านนอกก็จะมีเรื่องราวของวิถีชีวิตของคนอีสานนะครับ แล้วก็มีนิทานพื้นบ้านเรื่องสังสินชัย ที่ไปสู้รบกับยักษ์สู้รบกับนาคอะไรก็ว่ากันไป มีเจ้าชาย มีเจ้าหญิง มีทหารตำรวจแบกปืนก็มากับเขาด้วยเล่นเอาเจ้ากระต่ายน้อยถึงกับกลัวจนตัวสั่นกันไปเลย
กลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้ว
จบจากชมสิมแล้วคราวนี้เราจะไปตะลุยกันที่บ่อเกลือ แหล่งเกลือบ่อกฐินที่ว่ากันว่าเป็นที่ทำเกลือสินเธาว์โบราณมาตั้งแต่นานมากหรือโดนเติบหรือแต่ปูแต่ปูนั่นเอง เส้นทางที่จะไปบ่อเกลือนั้นขรุขระใช่ย่อย โชคดีที่เรามีรถมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าเมดร้อยในตำนานโคตรอึด ที่จะพาเราเดินทางไปได้ทุกที่ ไม่ว่าเส้นทางจะทุรกันดารแค่ไหนก็ไม่ต้องกังวล ขับมอเตอร์ไซค์ไปสักพักเราก็จะเห็นลานดินกว้างราวกับทะเลทรายแต่ไม่ใช่นะครับ นี่คือแหล่งเกลือบ่อกฐินนั่นเองว่าได้อ้าว และนี่คือแหล่งที่เราจะมาเรียนรู้การทำเกลือสินเธาว์โบราณเกลือบ่อกฐินที่ทำกันได้แค่ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ ขนของมาเต็มมอเตอร์ไซค์เลยครับนี่เลยนะครับ เพราะว่าวันนี้ตั้งใจว่าจะเอาปลามาเผาเกลือนะครับ เผาที่ไหน เผาที่นาเกลือครับ นาเกลือที่ไหน นาเกลือบ่อกฐินอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับเขาลือกันว่าเกลือที่นี่นี่เป็นเกลือที่ดีที่สุดในประเทศเราเลยนะครับอ่าแห่งหนึ่งต้องบอกว่าเป็นแห่งหนึ่งเนาะเพราะว่าเกลือหลาย ๆ ที่ก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าอันเนี้ยเราอยู่ใกล้ใกล้เกลือเราก็ต้องกินเกลือว่าแล้วเอาปลาไปเผาเกลือแล้วก็ไปดูวิธีทำเกลือกันด้วยเลยดีกว่าเนาะไป พอถึงเดือนมกราคมถึงเมษายนของทุกปีเกลือจากใต้ดินของบ่อกฐินก็จะขึ้นมาที่หน้าดินสีขาวโพลนเหมือนหิมะเลย เห็นขาวๆด้านล่างนี้ไหมครับ มันจะเป็นเกลือขึ้นมานะครับ แต่ว่าเกลือตรงนี้นี่ชาวบ้านเขายังไม่ใช้นะ เราเห็นว่าความเค็มมันขึ้นมา แบบพอมันขึ้นมาขาวอย่างเงี้ยอาจจะคิดว่าต้องขูดส่วนนี้แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ดินที่ขึ้นมาเป็นสีขาวแบบนั้นแสดงว่าเกลือเพิ่งขึ้นมาครับ ยังเข้มข้นไม่พอ ต้องรออีกสักพักให้เกลือมันตกผลึกเป็นเกล็ดสีขาวๆเหมือนอย่างผงชูรสแบบนี้เลย ตรงนี้เราจะเรียกว่าดินขี้ทาหรือดินเอียด ซึ่งเป็นวัตถุดิบตั้งต้นที่ใช้ในการทำเกลือบ่อกฐินนั่นเองครับ พ่อใหญ่เฮ็ดเกลือมาโดนหรอไปครับ
พ่อแม่พาเฮ็ดตั้งแต่แต่สมัยแต่เขาเขาเรียนใหม่ๆพู้นล่ะ
ตอนนี้อายุจักปีแล้วครับ
เจ็ดสิบสี่ปี
โอ้ก็เฮ็ดมาโดนแล้วเนาะ
แต่ว่าเขียนสมัยซุมื้อนี่มันเขาเจ้ามาปั้นชลประทานอ้อมไว้บัดนี้เขียมันอยากมันอยากอ่อนอยากอ่อนจักหน่อย เพราะว่าดินมันสิค่อยเสื่อมไปเรื่อยนะเขียมันสิค่อยเสื่อมไปเรื่อยเรื่อย
อืม
เบิ่งแต่หญ้ามันขึ้นเองอะแต่ก่อนหญ้าบ่มีเดะนำหมู่นี่มีแต่เดินเขียอย่างเดียว น้ำฝนตกมายามนั้นมาน้ำโหงนำหมู่นี้ก็ตักน้ำนำหมู่นี้ถูกแดดมาเราก็เอามาต้มได้ สมัยซุมื้อต้มบ่ได้
เอาละสิครับคุณผู้ชม นอกจากจะทำเกลือกันได้แค่ปีละหนึ่งครั้งแล้ว ตอนนี้เกลือบ่อกฐินยังประสบปัญหาว่าความเข้มข้นของดินเกลือนั้นค่อยๆลดลงนะครับ เราจึงไม่รู้เลยว่าอาชีพการทำเกลือบ่อกฐิน แหล่งเกลือที่ดีที่สุดแห่งนี้จะอยู่ได้อีกยาวนานแค่ไหน การทำเกลือบ่อกฐินนั้นเริ่มจากนำดินขี้ถ่าที่มีเกลือเข้มข้นตกผลึกอยู่ เทลงไปในรางดินปั้น ซึ่งด้านล่างนั้นจะรองด้วยแกลบหนา และมีท่อส่งน้ำซ่อนตัวอยู่ด้านล่างเพื่อจะเชื่อมไปยังบ่อของน้ำเกลือครับ จากนั้นคนทำเกลือก็จะสูบน้ำจากบ่อบาดาล แล้วเทราดลดลงไปบนดินขี้ทาที่อยู่บนรางดิน ให้น้ำช่วยละลายเอาเกลือซึมผ่านแกลบ กรองเป็นน้ำเกลือที่ใสสะอาด ผ่านไปยังท่อส่งน้ำเพื่อไปยังบ่อพักน้ำเกลือ จากนั้นตักเอาน้ำเกลือที่มีความเข้มข้นของเกลือสูง เทใส่ลงไปในถาดโลหะแบน ต้มด้วยฟืน รอกระทั่งน้ำระเหยออกไปหมด ก็จะเหลือแต่ผลึกเกลือสีขาวสะอาด และนั่นก็คือเกลือบ่อกฐินนั่นเองครับ
ไปแต่ก่อนผู้เฒ่าเราเอาเกลือหมู่นี้ล่ะมาใส่ปากแล้วก็มาถูประมาณจักสองนาทีนี่ก็หายเบิดแล้ว ก็ฟันก็สะอาดดี ฟันก็บ่มีแมงมีหยังสมัยแต่ก่อนไปหาเล่นสาวเล่นแส้เตานำเตาเกลือนี่ก็ฟาดจะไปกลับบ้านนะเที่ยหลงฮอดเตาเกลือเจ้าของพู้นเด้อนี่นำหมู่นี้คนมันหลาย
คราวนี้มาฟังที่มาของชื่อบ่อกฐิน
เออ กฐินเพิ่นมาแต่ทางพู้น แล้วก็ไปนี่บัดลมมันมาแรงมันพัดกฐินเลยล้มเลยไปทอดบ่ได้นะ <laughs> ทอดบ่ได้ ยินแต่ผู้เฒ่าเพิ่นว่า
รสชาติของเกลือบ่อกฐินนั้นมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครนะครับ เพราะนอกจากความเค็มแล้วยังเจือรสนัว รสมัน และที่สำคัญมี after taste เป็นรสหวานด้วย
เออคุณผู้ชมเกลือบ่อกฐินนี้นะถ้าเอาไปปรุงอาหารมันจะอร่อยมากเพราะว่ามันเค็มนัวไม่เค็มแหลมและยิ่งเอาไปปรุงอาหารอีสานเรียกได้ว่ามันอร่อยสุดๆมันสิแซ่บนัวหลายเด้อ
และนี่คือแผ่นเกลือที่ติดอยู่กับถาดต้มเกลือมีความเข้มข้นและก็เป็น rare item ที่ใครได้ไปครอบครองถือว่าคุณแบบเจ๋งมาก อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะครับว่าวันนี้เราจะเอาปลานิลมาพอกเกลือแล้วก็เผาปลากับเกลือเนี่ยหน้าเตาเกลือกันไปเลยนะครับแล้วก็วันนี้ผมยังเตรียมนี่ด้วยนะครับมะเขือเทศเอามาทำเป็นซัลซ่านะครับกินแบบสดชื่นสดชื่นใช้น้ำมันรำข้าวใส่พริกใส่ตัวนี่เลยผักชีลาวนะครับให้มันสดชื่นบีบมะนาวนิดนึงนะครับแล้วกินกับปลาเผามันจะต้องอร่อยแน่นอน อืม อร่อยมาก เกลือบ่อกฐิน เกลือสินเธาว์ดีปีละหนึ่งครั้ง ที่ยังผลิตตามกรรมวิธีโบราณ ถ้าเป็นไปได้ช่วยอุดหนุนผลิตภัณฑ์เกลือของพวกเขาหน่อย จะได้มีกำลังใจทำเกลือต่อไปอีกนาน และต่อไปนี้คือการฝึกขายของของสาวนาเกลือ
ถ้าสนใจอยากจะชิมเกลือ เอ้ย เอาใหม่
โอเค สาม สอง หนึ่ง
ถ้าสนใจอยากสิชิมเกลือบ่อกฐิน เชิญติดต่อได้เด้อค่ะ
และการขายในภาคภาษาไทย
ถ้าสนใจเกลือบ่อกฐิน ติดต่อมาได้นะคะ
อย่าลืมโทรไปอุดหนุนเขานะจ๊ะ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ข้าพเจ้าด้วย ขอบคุณหลายเด้อ